รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด subscribe ข่าวช่อง แปด
ตามไปดูหินพญานาคกันครับพ่อพ่อแม่แม่สวัสดีวันอาทิตย์รู้ฟ้าทันฝนกับผมพง-ศศิพงศ์ครับขึ้นภูหันภูระงำไปเลยนะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่กำลังจะเปิดเลยนะครับที่นี่เขาบอกว่ามีรูปร่างหินประหลาดแบบนี้นี่เลยนะครับลองดูสิครับเหมือนอะไรเออลองมองค่อยๆขึ้นไปนะเขาบอกคล้ายๆกับพญานาคโผล่หัวมาริมหนองบึงโอ้โหเหมือนจริงๆนะเขาบอกว่าอาจจะผ่านลมผ่านฝนผ่านการกัดเซาะจนรูปร่างหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ครับ
มีเรื่องเล่าขานกันมาว่า ผู้ที่มาขุดค้นสมบัติเนี่ยจะเจออาถรรพ์ ส่วนมากจะเสียชีวิตพอเสียชีวิตลงก็นำก้อนหินมาวางทับๆไว้เป็นกองกองไว้ เอ่อเป็นความเชื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า พวกที่มาเอาเนี่ยมาขุดหาสมบัติแล้วเสียชีวิตลงก็เอาหินมากองไว้จำนวนหินเท่าไหร่กองเท่ามีกี่กองก็จำนวนคนก็ตายเท่านั้น
โอ้โหคนลุกสู้เลยครับพ่อพ่อแม่แม่ดูจำนวนหินสิครับเยอะแยะเต็มไปหมดแสดงว่าคนมาตายกันเยอะมากเลยนะครับไม่ได้มีแค่นี้มีภาพวาดเขียนสีเหมือนที่ผาแต้มอีกต่างหากนะครับที่นี่เป็นป่าดิบแห้งและเป็นป่าเต็งรังนะครับสภาพก็จะแห้งๆกรอบๆหน่อยสังเกตจากใบไม้นั่นเองนะครับใครอยู่ในพื้นที่ทางภาคอีสานช่วงนี้อากาศเย็นลงฮวบเลยนะครับอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบสิบห้าองศาจากลมหนาวประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมทั้งตอนบนของประเทศแล้วนะครับขณะที่ลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ลมจากเมียนมาพัดกันมาทุกทิศทุกทางทำให้ในพื้นที่ทางภาคเหนือตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับมีฝนถล่มหนักมากทางตอนล่างของภาคนะครับหลังจากนั้นในช่วงเที่ยงวันฝนลามลงมาในพื้นที่รอยต่อเหนือล่างกลางบนและทางภาคอีสานด้วยนะครับช่วงบ่ายโอ้โห เน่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 ฝนก็นำหนักมากตั้งแต่ภาคเหนือตอนล่างลงมาจนถึงภาคใต้กรุงทงกรุงเทพภาคตะวันออกโดนกระหน่ำลมก็รุนแรงด้วยเหมือนกันนะครับและช่วงเย็นฝนทางตอนล่างของประเทศจะเริ่มบางลงแต่หย่อมกลางประเทศยังคงมีฝนถล่มหนักลากยาวถึงช่วงกลางคืนนู้นเลยนะครับพาไปดูปรากฏการณ์แปลกๆนะครับที่กระบุรีที่จังหวัดระนองนะครับนี่ชาวบ้านออกเรือไปกันแล้วนะครับเป็นชาวประมงไปหาปลากันเขาบอกว่าช่วงนี้อยู่จู่ปลาทูชุมมากเลยนะครับเออต้องเอาไข่ไปวางกันหน่อยนะครับนี่เอาไข่ลงกันเลยนะครับเขาบอกว่าลงแป๊บเดียวเท่านั้นเองลองมาพิสูจน์กันดูนะครับว่าตอนกลางคืนเนี่ยพอไปดึงไข่ขึ้นจะมาเป็นอย่างไรโอ้โห ดูนะฮะปลาทูติดไข่มาเต็มไปหมดเลยเขาบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ในรอบร้อยปีเลยครับ
สองสามวันนี้ ได้มา พบ ฝูงปลาทูซึ่งว่าไม่เคย เห็นมาก่อน
โอ้แปลกจริงบางคนเขาบอกว่าเป็นปรากฏการณ์นกหนีตายปลาทูหนีน้ำกร่อยนั่นเองนะครับอยู่ในพื้นที่ทางภาคตะวันออกช่วงนี้โอ้โหอากาศแปรปรวนหนักมากและเช้าวันพรุ่งนี้เตรียมรับมือดีๆนะครับจะมีฝนถล่มทั่วทั้งภาคเลยนะครับอ้าวเราอ่ะไม่ได้มักง่ายแต่เราอ่ะมักอ้ายนะพี่เล่รู้ฟ้าทันฝนกับพงทุกวันทุกแพลตฟอร์มที่นี่สวัสดีครับ
นี่พงได้ข่าวเป็นคนเหนือไม่ใช่เหรอ
อ่า อ่า
เออ
ไอ้คำว่ามักอ้ายเนี่ยได้ความรู้จากตานะเนี่ย
อ่าอ่า
อ่า
อ้ายใช้กับผู้ชายแปลว่าสิ่ง
ใช่
เออ
ที่พงพูดเมื่อกี้ไม่ได้หมายถึงพี่ หมายถึงใครพูด
ไอ้อูหรือเปล่าไอ้อูไม่มาวันนี้ผู้หญิงที่คำว่าเอื้อยไม่ใช่เหรอ
หมายถึงผู้ไง
เอ อแหมคาบชื่อพี่หลีไปด้วยนะจะส่งต่อถึง
เออ
เออ
ใครเอาพี่หลีเป็นตัวชิ่งใช่ไหม
เออ
เอออาจจะงงๆหยอดผิดหยอดถูกเลยนะ
เออ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม